ถ้าเขาลงนี่หั่น บ่ถือลักษณะ
มันจะขึ้นจะน้อยมันเบิ่งมันจะงามนะ
ขึ้นจังหน่อยจะงามเลยติ
ตัวเดียวผมนี่ผมมันดี
เป็นระเบิดมันระเบิด
ผมไม่ขี้ไล่ดอก
ไม่อย่างนั้นนะ
ใช่แล้ว
ผมจอยกล้วยจอยเลย
เอา
ระเบิด
ระเบิดพกระเบิดมา
โลด
ควายพกระเบิดมาว่าซั่น พกระเบิดมาทางข้างนะ นะพวงแก้มนะ พกระเบิดมาว่าซั่น
เขาหายอยู่6,000มาสั่น
บ้าอย่าเว้านะ
มันรู้
โอ้ มันยังคือว่ามันลุบมันลุบ
โอ้ยพวกระเบิดช่องยากเด้
พกระเบิดดิ
ตัวเดียวนี้
หายากเลยเนาะพกระเบิดมาเนี่ย ฮะ พกระเบิดบ่
พวกระเบิดว่า บ่มีเด้
บ่มีได้ที่พกระเบิดดิ
ที่มันเขาว่าดอกที่มันน่ะ
มันใหญ่แห่งสี่หลายเนาะ
แห่งที่หลายเขาก็ยาก
มันบ่ได้ซื้อขายปล่อยทิ้งไว้น้ำกลางทุ่งมันก็ยัง
<laughs> ตัวนี้เดี๋ยวค่ะ
นี่จักคอยธรรมดา
ธรรมดาบ่ ธรรมดาบ่รุ่นนี้
นี่ธรรมดา
ธรรมดา อยู่ในนี้เอ็นบ่มีลักษณะเลยบ่นี่
บ่มี
บ่มีแม่นบ่คุณนะ ผู้มาชมควายหาควายงามบ่มีลักษณะเลยนำนี้ซะ มีแต่ขายธรรมดาเนาะ บ่มีเขาขายอัน
ทั่วไป
เขาขายควายงามบ่มีเขาขายควายงาม
ทั่วไป
เนื้อทั่วไป
ค่ายเลี้ยงทั่วไป
ควายเลี้ยงทั่วไป
บ่เข้าเกตเลย
บ่เข้าบ่คัด บ่เกต
บ่เข้าเกต
บ่เข้าเกต ถ้าแม่นว่านะหอยใส่อันว่าโอเคตัวใดนี่งามเลยได้ควายค่ะ
ญาติกัน
<laughs> ญาติกันเลย <laughs> ญาติกันเลยติ คันว่าบ่เข้าเกตตัวเกตแล้วย่างผ่านแล้วบ่ติ
บ่ถาม
บ่ถามติ คนก็บ่ห่มแม่นบ่
โต้มือก็เป็นลืมๆ
คนก็บ่ห่มอีกติ อันนี้ของนะหอยไส้ได้ฮู้จองๆได้ติ ใหญ่ๆบึกๆขาใหญ่ๆเขาใหญ่ๆหุ่นสูงๆ เผือกบ่มีจุด อันนี้เผือกมีจุดได้เนาะ
ควยนี่มัน ควยโด้นี่มันมีช่วงชนิดเด้
มีสองชนิด
ควยโด้นอันนี้
ฮะ
แต่ว่าควยเผือกนี่มันจะบ่มีสีดำ
อ๋อ
ตัวนี้เขาเรียกควยโด้น
อันนี้ควายดอน
เออ
แต่ถ้าเผือกนี่มันจะ
แต่เผือกแล้วจะบ่มีสีดำเลย
มันจะบ่มีสีดำเลย อันนี้ควายดอนอันนี้
เออควายโด้น
มันมีจุดเนาะ
เออ
แต่ถ้าควายเผือกนี่มันจะคือหมูนี่วะ
เอองามคือ
งามขาวคือหมูเลยติ อันนี้ควายดอนอันนี้
ควายโดน
อันนี้คือควายดอนอันนี้
ควายเผือกมันจะไม่มีจุดดำ
ควายเผือกมันมีจุดดำอันนี้มีจุดดำนะคะนี่ ดูดิมีจุดดำ อันนี้คือควายดอนมีจุดดำ
เจ้าพวกเขา
อะไรคะ
รู้จริงรู้บ่จริงฮะเลย
<laughs>
รู้จริงแล้วจัก
รู้จริงอะหูจักรู้บ่จริงก็บ่รู้บ่จัก ถ้ารู้จริงแล้วฮู้เบิด
งามจะญาติกัน
คันงามนี่ญาติกันแล้วล่ะติ อันนี้อันยืนโชว์อยู่นี่ค่ะบ่งามอัน
เออ
ไม่เข้าข่าย
ธรรมดา
ไม่เข้าอัน
ไอ้ธรรมดา
เกรด ธรรมดา
เนื้อกล้วยเนื้อ
ควายเนื้อ รุ่นนี้นะ โอ้ต้องไปหารุ่นแบบนั้นเนาะรุ่นแบบนั้น หารุ่นแบบนั้น
มีได้ โอ้ป้าเพิ่นลงมานี่มีแต่ผสมไว้อย่างดีหมดเด้
งามบ่ค่อยมี
เล็กน้อย
มันหน่อยเนาะ
ชมมันเพลงนั่นแหละ
เราต้องไปอัน ผสมอันสายพันธุ์เอาเนาะจังงามเนาะ
คัดใช้พันธุ์เยอะ
คัดสายพันธุ์เอา จังงามนะ อันนี้คือธรรมดาลุ้นๆใบลุ้น
เราผสมพ่อพันธุ์ดีๆก็ได้
พอพันธุ์ดีๆเนาะ
แบบ20 ล้าน
20 ล้านเหมือนติ
พ่อพันธุ์
เอาพ่อพันธุ์อันคักๆแม่หาแม่พันธุ์คักๆก็ดอกไปสมเนาะ
แม่พันธุ์ก็ แม่พันธุ์นั่งโตแม่น้อยให้ลูกก็มี
แม่น้อยแม่บ่แม่น้อยให้ลูกก็มี
แม่น้อยมันได้ลูกประกวดเลยก็มี
โอ้
แน่นอนเด้
บ่ เอา
แต่ว่าลูกมันนั่น
เป็นน้ำแม่นะมันบอกแม่ให้ลูกนำ
เป็นแม่เป็นแม่ เป็นให้ลูกมาก็มา
โอ้แม่ให้ลูก เฮาสิเลือกแบบใดฮะ แม่มันให้ลูกนี่ แม่ให้ลูกนี่ เฮาสิเลือกแบบใด แม่ให้ลูก
แม่ให้ลูกก็เบิ่งลูกมัน
เบิ่งลูก ถ้าแม่นว่าอันแม่อันนี้เด้แม่สาวนี่เด้
แม่สาวนี่ก็รอเบิ่งลูกมันพุ่นแหละมันงามแล้วเนาะแล้วก็
รอเบิ่งลูก โอ้ติถ้าลูกงามนี่คือเอาหาพันธุ์ดีๆมาเลยติ
ต้องรอ รอเบิ่งลูกเบิ่งน้ำนม
โอ้ เบิ่งลูกเบิ่งน้ำนม ถ้าว่าแม่ได้ให้นมดีให้อันให้ลูกดีฮะติ
ให้นมดีลูกดีแล้ว
โอ้
ไม่ต้องรอ
เบิ่งแม่เบิ่งลูก เบิ่งลูกลูกออกมาดอกลูกงามลูกอัน จบดอกโอ้ซื้อไว้เลยแม่น่ะติ แบบว่าแม่ลูกเนาะมากับแม่ลูกเนาะว่าลูกมันคักบ่ติ
มีแล้วได้ลูกบ่บ่มอยู่อย่างนั้น
ฮะ
แม่บ่ดีแต่ว่าลูกโอ้ย
บ่ ลูกออกมาหา
เออ
คักขนาด
ก็ไปหาก็ไปยันได้มา
โอ้
ลูกคนบ่เฮา
ลูกหันบ่ให้เว้าเลยติ
สูงยาวลูกบ่บ่ม
สูงยาวเข้าดีเลยติ ถ้าแม่ให้พันธุ์แม่อัน
แม่ให้พันแม่หันบ่งามปานใดแต่ว่าลูกงาม
แม่บ่งามลูกหางาม มันเป็นนักโครงสร้างมันบ่ฮะ
มันให้เพื่อลูกหั่นแหละ
หึ
ง่ายๆก็คอยให้ลูกหั่น
ควายให้ลูก
คอยให้ลูกคอยงามออกมาอยู่เลยก็งาม
ควายงาม อืม โอ้ขนาดทำมงนะ ขนาดว่าบ่งามนะฮะติ <laughs> ยังว่ากันเบิ่งอะติ ขนาดบ่เข้าลักษณะนะฮะติ ตัวนั้นนะคะนะตัวดำนะ น้อยใช่ตัวนั้นเดี๋ยว ตัวนี้
ไปเถอะบ่
ค่ะ
ไปเถอะข่อยน้อย
น้อยบ่ น้อยอันรุ่นนี้
โอ้ข่อยน้อย
รุ่นธรรมดา
ข่อยน้อย ข่อยบ้านเฮา
ควายบ้านเฮา ไปเบิ่งเขาเจ้าอัน จัดงานประกวดควายนะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆบึกๆงามๆใสๆขาใหญ่ๆคนจูงหั่นจนอันเพียงขาเข่ามันทางหน้านะ
โอ้ เนี่ย นี่เลย
อ๋อ
เอาก็คัดอัน เอาลงเขาเลยเฮาค่อย
บ่ คัดเลย
คัดเทียมเขาคนมันบ่ได้มันหลักล้านหมดอ่ะ
คัด เออ
เนาะเขาจะหน้ามันเป็นหลักล้านแล้วอ่ะ
มีควายแคะเพียงแอวนี่แหละตัวละ2 ล้านว่าซั่น
นั่นสิ
ควายแคะนะ
โดยชนะมันหลักล้านหมด
วันนี้ตัวอันตัวมันสูงๆอันคนไปยืนในเพียงขานี่ขาหน้านี่
ว่าประกวดได้ทีนึงปุ๊บเนี่ยเขาจะ ประมูลเลย1.5 ล้าน
โอ้กดละที่หนึ่งค่ะติ1.5 ล้าน
ราคาปกติ
ราคาปกติเลย
เออค่าจะขายนะ
ค่าว่าละที่หนึ่งค่ะค่ะ
โอ้ยชนะลงหลักล้านขึ้น
หลักล้านขึ้นเลย ต้องไปหาอันสายพันธุ์คักๆเนาะมาแปรสายพันธุ์
แต่เขาก็น่าห้ามได้ฮะ
หาแบบนั้นนะเนาะ
มันพัฒนาเข้าไป
พัฒนา ของในห้อยไส้เนี่ยใหญ่อยู่แล้วแต่ละตัวแต่ละตัวเบิ่ง <laughs> ใหญ่
คัดใช้พันธุ์
คัดสายพันธุ์ คัดสายพันธุ์เอามาหาแม่ให้ลูกเนาะ กับเอาพ่อพันธุ์ที่ว่าคักๆนะมาใส่
ในลูกเลยเฮ้ยลูกแล้วเขาก็ผสมเอาละมัน
ผสมเอาแม่นบ่แม่น
เขาจะได้พ่อเลยเขาก็ผสมเอาเลย
เออ
มันทั้งได้รถลูกมัน
โอ้ ในห้อยไส้หาแม่แบบนั้นแม่นบ่
เออ
วันนี้เฮาอยากได้ปานใดเฮาก็ไปเอามาเนาะอยากได้
ดูลูก ลูกดีลูกเด่นก็คือผ่าน
ลูกดีลูกเด่นแล้ว
ลูกออกมาได้ค่ายเงินแสนตลอดนะ
ค่ะ
โตออกมาแล้วแสนหนึ่งรถ
โตออกมาแล้วอ่านเงินอ่านแสนเลยติ
เออ เออเขา
อ่านเงินเอาเงินแสนเลย
คนยักโคมาซื้อรถแสน
เออ
งานกันรถ
เห็นถึกตานี่แล้วเนาะงามถึงลักษณะนี่แล้วเนาะ
เบิ่งเห็นแม่เห็นตือมันให้ลูกเขาก็ซื้อรถเด้
ค่ะ ควายสวยควายใหญ่ พ่อพันธุ์ดี แม่ให้ลูกดิ
เออพ่อพันธุ์ทุกมื้อนี้เราผสมได้
อืม
เราบ่จำเป็นต้องมีพ่อพันธุ์
บ่จำเป็นต้องมี
มีมันบ่ได้มันหลายล้าน
เออ
เราผสมเอาทุกมื้อนี่
ผสมเอา
เออ
จึงได้พันธุ์ใดเฮาก็ผสมเอาเนาะ
เอออยากได้บักเจอเบิ่มพันล้านบัก เพชรลำพู
เพชรลำพู
จากมาจากสายอันอุทัย
เบิ่ มพันล้านอุทัย
เออสายอุทัยเยอะ
โอ้สายอุทัย
สายอุทัยประเภทเพชรลำพู
โอ้มื้อนั้นไปถ่ายหันสายอุทัยได้มื้อไปถ่ายอันเบิ่งโคเพิ่นประกวดโคอันอยู่อันมอเกษตรนะ สายอุทัยอ่ะ
เออนั่นแหละ
ไปยืนนะเพียงอันเพียงขากกขานะกกขาทางหน้านะ
นั่น
สูงขนาดเลย โอ้ สายอุทัยน่ะใหญ่ค่ะเลยเพียงอันเพียง
สายอุทัยที่ใหญ่
คนเลี้ยงกันเตี้ยเลย <laughs> ควายใหญ่ก็คนเลี้ยงไง คนไปถ่ายแห่งเตี้ยไว้ <laughs> น้อยนึง ป้าควายคือใหญ่อะไรวะ สายอุทัยควายใหญ่ ไปเบิ่งอันที่เขาเจ้าประกวดแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยบึกเลยว่ะ
นี่เขาเจ้าชื่อได้ตัวนี้
ฮะใส่ไหน ใส่
ค่าโคนสูงนอนนะ
ใส่คะ
แม่ที่มันพลาดเมื่อกี้นี่นะ
บ่
จำพลาดจำพอซื้อ
เท่าใดนะ
โอ้ที่70,000นะ
70,000ฮะ ตัวละ70,000ฮะติ คุยกับผู้รู้ คุยกับผู้ชำนาญการ
ก็จะเอาไปขึ้นรถแล้ว
เอาไปแล้วบ่ เออเอาไปละขึ้นรถแล้วว่าซั่น อันนี้เบาบางแล้วบัดนี้ ขึ้นรถทองลายแล้วได้
บางแล้วเออ
เออเบาบางละ เดี๋ยวนะห้อยชัยผู้ให้ความรู้การเลี้ยงโค กระบือเลี้ยงแต่กระบือเนาะ <laughs> ผู้ให้ข้อคิดข้อเสนอ เลี้ยงแบบนี้แบบนี้เอาแบบนั้นแบบนั้น หารือปรึกษาได้นะนี่นะห้อยชัย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า